เสียงหัวเราะดูแคลนดังกลางงานแต่งคำดูถูกจากญาติสามีทำให้เจ้าสาวหน้าชาแต่ไม่มีใครรู้ว่าพี่ชายของเธอกำลังมางานแต่งงานถูกจัดอย่างเรียบง่ายในโรงแรมกลางเมืองเจ้าสาวยืนจับมือเจ้าบ่าวด้วยหัวใจสั่นไหวเพราะญาติฝ่ายชายหลายคนไม่เคยยอมรับเธอเลยตั้งแต่รู้ว่าเธอมาจากครอบครัวธรรมดาไม่มีนามสกุลหรูไม่มีธุรกิจใหญ่โตระหว่างพิธีญาติสามีคนหนึ่งลุกขึ้นพูดเสียงดังต่อหน้าคนทั้งงานแต่งงานทั้งทีทำไมไม่เลือกผู้หญิงที่คู่ควรกว่านี้บ้านก็จนการศึกษาก็ธรรมดาแบบนี้จะช่วยอะไรตระกูลเราได้เสียงหัวเราะเบาๆดังรอบห้องเจ้าสาวก้มหน้าน้ำตาคลอแต่พยายามยิ้มเพื่อไม่ให้งานพังเจ้าบ่าวกำหมัดแน่นแต่ยังไม่ทันพูดอะไรทันใดนั้นประตูห้องจัดเลี้ยงเปิดออกชายร่างสูงในสูทสีเข้มเดินเข้ามาด้วยท่าทีสงบแต่สายตาเด็ดขาดเขาเดินตรงมาหาเจ้าสาวก่อนจะวางมือบนไหล่เธอเบาๆขอโทษที่มาช้าเขาพูดก่อนหันไปมองญาติฝ่ายชายผมคือพี่ชายของเธอเสียงซุบซิบดังขึ้นทันทีเมื่อเขาแนะนำตัวต่อเขาคือเจ้าของกลุ่มบริษัทอสังหาริมทรัพย์ระดับประเทศชื่อของเขาปรากฏบนข่าวเศรษฐกิจแทบทุกสัปดาห์เขามองไปรอบห้องแล้วพูดชัดเจนน้องสาวผมอาจไม่ได้เกิดมาในบ้านรวยแต่เธอเป็นคนที่ผมภูมิใจที่สุดและใครก็ตามที่ดูถูกเธอเท่ากับดูถูกผมทั้งห้องเงียบงันญาติสามีที่เคยหัวเราะต่างหน้าซีดวันนั้นไม่มีใครเสียใจเท่าคนที่คิดว่าตัวเองเหนือกว่าอีกเลย